ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Biker Talk อีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยทาง Biker Talk เนี่ยนะครับไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซคันไหนมาพูดถึง แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยจะมาทำนะครับการทดสอบทุกท่านว่าคุณเนี่ยเป็น biker ตัวจริงแค่ไหนนะครับโดยผมเนี่ยจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับฟังเสียงรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล้วจะให้ตอบว่ารถรุ่นนั้นเนี่ยนะครับที่ได้ยินเสียงเนี่ยมันคือรุ่นอะไรนะโดยผมจะมีรูปภาพมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาให้2รุ่นนะครับแล้วก็จะจับเวลาทั้งหมด5วินาทีนะครับให้ทุกท่านเนี่ยตอบในใจแล้วทุกท่านเนี่ยนะครับมาพิมพ์คอมเมนต์ แชร์ประสบการณ์กันดูว่าทุกคนเนี่ยตอบถูกกี่ข้อนะครับโดยผมเนี่ยจะมีแบ่งเป็นนะครับ3ระดับคือง่ายกลางแล้วก็ยากนะครับง่าย3คันกลาง3คันแล้วก็ยาก3คันนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยตอบถูกมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าตอบถูกมากน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้วัดว่าคุณเป็น biker มากหรือน้อยกว่าคนอื่นนะครับเป็นแค่การเล่นอะไรขำๆก็พอนะครับไม่ต้องซีเรียสจริงจังนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างแล้วคุณจะตอบถูกหรือไม่นะครับถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยนะครับผมไปเลย เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Honda CBR 650R เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Harley Davidson 48 เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ kawasaki Ninja 400 เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Yamaha YZF R1 เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Kawasaki Ninja ZX-10R เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Ducati Panigale 1199 เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Yamaha MT-07 เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Yamaha T-Max เสียงที่ได้ยินคือ Bigbike รุ่นอะไร จับเวลา มันคือ Triumph Speed Triple 765 ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทายเสียงรถมอเตอร์ไซค์ Bigbike ทั้ง 9 คันที่ผมได้มีการจัดอันดับมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองตอบคำถามกันดูนะครับใครที่ตอบรถรุ่นไหนถูกบ้างนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้อยากจะให้ทำอีกก็บอกไว้ได้นะครับเผื่อจะเอามาทำอีกเป็น EP ที่2นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยตัวคำถามทายชื่อ Bigbike ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Street นะฮะใครที่ยังชื่นชอบช่วง Biker Talk อยู่นะครับก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวก็จะมีอัปเดตนะครับอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมาให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมเสมอนะครับอย่าลืม Auto Street ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ